ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกันกับช่องป้ายยา Channel อีกเช่นเคยนะ ก็กลับมาอีกแล้วครับกับแบรนด์ MASURU นะครับตัวนี้นะครับ ผมก็มีสว่านอีกรุ่นหนึ่งนะครับ มาแนะนำให้ทุกคนนะครับได้รับชมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสว่านของ MASURU นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องไปพร้อมๆกันนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสว่านนะครับรุ่น SCDH นะครับเอ่อหนึ่งสองห้านะครับ จะเป็นสว่านรุ่นจะรุ่นเล็กก็ไม่เชิงนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นรุ่นกลางๆนะครับของทาง MASURU เขานะครับ ก็เป็นคู่มือภาษาไทยนะครับ ก็ลองไปอ่านดูกันได้นะครับ แล้วก็มีบัตรรับประกันมาเหมือนเดิมนะครับ เจ็ด เดือนนะครับ ประกันสำหรับตัวของ MASURU นะครับเอ่อจริงๆ accessory ภายในกล่องนะครับเขาจะมีตัวพวกอุปกรณ์นะครับดอกเจาะให้นะครับ แล้วก็ตัวลูกบล็อกนะครับ แต่ไม่มีตัวไขควงนะครับ มีอยู่ไม่เยอะนะครับไขไขควงดอกไขควงดอกสองดอกนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูภายในกล่องกันตัวภายในกล่องตัวนี้นะครับ ก็จะมีเป็นแบตเตอรี่ให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ขนาดยี่สิบโวลต์นะครับ แต่ไม่ได้บอกแอมป์นะครับ แต่ดูจากตัวขนาดของก้อนแล้วนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่สองแอมป์นะครับ ขนาดก้อนแบตขนาดนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณสองแอมป์นะครับ มาถึงสองก้อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะสามารถเช็คแบตเตอรี่ได้นะครับ ที่ปุ่มแดงนี้นะครับนี่ครับจะมีแถบด้านข้างนะครับโอ้มีตอนตอนไฟจะดับก็ fade ลงด้วยนะครับ ค้างไว้มันจะติดไหมครับ ลองดูกดค้างไว้ก็ติดตลอดนะครับ ก็ค่อนข้างสวยดีนะครับแบตเตอรี่ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นซ็อกเก็ตนะครับ ไม่ใช่ของไม่ใช่ซ็อกเก็ต Makita นะครับ ก็เป็นแบบตัวสว่านตัวแรกที่ผมรีวิวไปนะครับ ใครจะซื้อมาใช้นะครับ ก็ดูแบตเตอรี่ดีๆนะครับว่าที่เรามีเป็นแบบไหนนะครับ หรือจะเอามาใช้ร่วมกันนะครับ แล้วก็มีตัว charger นะครับ เป็นสายชาร์จแบบแท่นนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นแท่นชาร์จขนาดสองแอมป์นะครับ ก็กลางๆนะครับ ขนาดชาร์จสองแอมป์นะครับอ่ะตัวนี้มาดูที่ตัวสว่านกันนะครับ เป็นมอเตอร์ brushless ด้วยนะครับ ตัวนี้เรามาดูสเปคที่ตัวด้านข้างเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ หกสิบ นิวตันเมตรนะครับ อยู่ที่เส้นผ่านศูนย์กลางจับดอกนะครับ ก็จะอยู่ที่ สิบ มิลนะครับ มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ความเร็วรอบนะครับ จะอยู่ที่ สองพัน รอบต่อนาทีนะครับ มีอยู่ สาม โหมดให้เลือกนะครับ ตัวนี้จะเป็นสว่าน สาม ระบบนะครับ ที่จะมีตัวโหมดขันสกรู โหมดเจาะไม้เจาะเหล็กนะครับ แล้วก็โหมดตัวกระแทกให้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองใส่แบตเตอรี่กันก่อนนะครับ มี สาม โหมดนะครับ นี่ครับ โอ้ ตรงโหมดนี้จะค่อนข้างแน่นเลยนะครับ ต้องกำทั้งมือนะครับ ในการเปลี่ยนโหมดนะครับ ค่อนข้างแน่นหนาดีครับส่วนระดับ torque นะครับ จะมีอยู่ที่ ยี่สิบ ระดับนะครับ torque ในการขันสกรูนะครับ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี นะครับ อยู่ด้านใต้ตัวตัวหัวสว่านนะครับ ตรงนี้ก็มีสถานะนะครับ เช็คแบตเตอรี่ได้นะครับ กดตรงนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราเช็คนี้เราต้องกดทำงานตัวสว่านนะครับโอเคสามารถปรับรอบความเร็วได้นะครับเช่นกันนะครับ มีสองระดับนะครับระดับหนึ่งระดับสองนะครับ สำหรับสว่านตัวนี้นะครับก็ ไม่เหมาะสำหรับงานหนักมากนะครับเพราะว่ามาพร้อมกับแรงบิดแค่หกสิบนิวตันนะครับก็เป็นงานขนาดกลางๆนะครับงาน ดี ไอ วาย นะครับ งานเจาะงานขันสกรูนะครับกระแทกก็พอใช้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปลองทดสอบกันดูนะครับว่าจะใช้ได้ดีขนาดไหนนะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับเห็นตัวเท่านี้แรงบิดเท่านี้อาจจะเจาะกระแทกเจาะไม้เจาะเหล็กหรือขันสกรูดีก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันเลยดีกว่านะครับแล้วค่อยมาสรุปกันท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปท้ายคลิปกันนิดนึงนะครับสำหรับตัวสว่าน SCDH หนึ่งสองห้า นะครับตัวนี้ก็จากที่ได้ไปลองใช้งานนะครับก็ถือว่าแรงกำลังดีนะครับในขนาดหกสิบนิวตันนะครับเอ่อตัวนี้นะครับมันจะต่างจากตัวตัวรุ่นสิบแปดโวลต์นะครับตัวนั้นก็อาจจะมีขนาดแบตนะครับที่มีโวลต์ที่สูงกว่านะครับแรงก็จะเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็เป็นขนาดแบตที่แอมป์สูงกว่าตัวนั้นนะครับแอมป์สูงกว่านิดนึงนะครับก็ใช้งานได้ครอบคลุมกว่าตัวนั้นด้วยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้จะมีเป็นโหมดกระแทกมาให้นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะไปขันสกรูเจาะไม้เจาะเหล็กนะครับแล้วก็เจาะปูนด้วยนะครับตัวนี้จะถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะครบนะครับในตัวเดียวนะครับแล้วก็ขนาดกำลังพอดีนะครับไม่ใหญ่เกินไปนะครับแล้วก็เรื่องน้ำหนักนะครับก็ไม่หนักมากนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณแปดขีดนิดๆนะครับสำหรับตัวเครื่องเปล่านะครับ ที่ผมได้ไปลองมานะครับ ใช้ในการเจาะนะครับ ก็ค่อนข้างจะเจาะใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจาะไม้นะครับ เจาะไม้เจาะเหล็กนะครับ ตัวรอบต่ำรอบสูงได้นะครับ แล้วก็มีแบตให้นะครับสองก้อนเป็นที่ชาร์จนะครับสองแอมป์นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวตัวนี้จะเป็นตัวซ็อกเก็ตนะครับแบบ ดี วาย นะครับ ไม่ใช่ Makita แบบไม่ใช่ซ็อกเก็ต Makita แบบตัวไขควงกระแทกที่ผมรีวิวไปนะครับสำหรับตัวไขควงเอ่อสำหรับตัวสว่านกระแทกไร้สายตัวนี้นะครับสามระบบนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณพันต้นๆนะครับพันหนึ่งร้อยถึงพันสามร้อยนะครับประมาณนี้นะครับ ก็จะมีเซตแบตหนึ่งก้อนสองก้อนนะครับ ก็ลองไปเลือกดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนบตัวลิงก์สินค้านะครับไว้ใต้ description นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองกดเข้าไปเลือกซื้อกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ